แบงค์ศรรามนะครับ ก็ ทุกๆปีนะครับก็จะเห็นภาพแบบนี้ในทุกๆปีเลยนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบแปด แล้วนะครับของคณะลิเกศรรามน้ำเพชรนะครับ ถึงแม้ว่าปีนี้อาจจะ ดูโหดร้ายเกินไปชนิดหนึ่งนะครับเรื่องคุณพ่อมนรักนะครับแต่ก็ ศรรามก็ กราบขอบพระคุณนะครับในน้ำใจของแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ ให้กำลังใจนะครับในทุกๆเรื่องนะครับในทุกๆสถานการณ์นะครับ ก็ยัง คงรักและก็ยังเหนียวแน่นแบบนี้ กันอยู่เสมอนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ศรรามอายุครบ ยี่สิบห้า ปีนะครับก็ขอให้สัญญานะครับว่า ในปีต่อๆไปนะครับในทุกๆปีนะครับศรรามก็จะ ทำการแสดงนะครับผลงานด้านหน้าเวทีให้ดีทุกๆครั้งนะครับที่มีโอกาส ได้แสดงได้ยืนอยู่บนเวทีนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจของแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่มีให้กับทีมงานศรรามน้ำเพชร เสมอมานะครับ ก็อย่างที่บอกทุกปีนะครับอยากจะไปกราบเท้าทุกท่านแต่ก็มากันหลายเท้าก็คงจะไม่ไหวนะครับ
เฮ้ย เออ มึนหัวเลยกลับ
ครับก็เดี๋ยวศรรามอยากจะ ขอบคุณผ่านทางไลฟ์ด้วยนะครับ
ครับผม
แฟนคลับทุกท่านที่ไม่ได้มาด้านหน้าเวทีก็
อ่า
ถือว่าเป็นกำลังสำคัญเช่นกันนะครับ
ใช่
ทุกยอดไลค์ทุกยอดแชร์นะครับแล้วก็
ครับผม
ทุกๆคำอวยพรนะครับที่อวยพรให้กับพระเอกศรรามในปีนี้นะครับก็ขอให้คำอวยพรที่ท่านให้ศรรามมานะครับจงย้อนกลับไป
อือฮึ
หาท่านนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆแล้วก็พบเจอแต่สิ่งที่ดีและที่สำคัญนะครับ
ครับ
ก็ขอให้รักและก็สนับสนุนทีมงานศรรามน้ำเพชรแบบนี้ ไปนานๆตลอดไปเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่คือคำกล่าวนะครับ ของพระเอกศรรามนะครับ เอาน้องเต๋าจะพูดอะไรบ้างอะหนู
ฮะ
จะพูดอะไรกับพี่น้อง
อยากต่อยแกอะ
ทำไมเรา
ก็ลุง
แต่วันนี้เป็นไงน้องเต๋าได้รางวัลน้อยรถเบนซ์อีก